พลุแบบว่าพลุขาวๆหรือเปล่า
โอ้
ผู้อะไรวะ
เดี๋ยวต้องดูก่อน
ผู้อะไรวะผู้ขาวขาว
ขาวๆข้นๆน่ะนะ
<laughs>
พี่เฟยจะตีไม่ดูหน่อย
มันต้องกี่เท่าไหร่วะ
อืม
เตรียมจะรีบักเฮ้ย
เอาจุดเหรอใครจุด
อ่ะ ใครจุดอ่ะ
ใครรีบวะพี่ตีอ่าช่วยกันช่วยกันถอดตองด้วย
มืด มืดชิบหาย
มองไม่เห็นมองไม่เห็นอ่ะ
ข้างของของอยู่
โอ้
อู้สวยจังเลย
ปีหน้าเอาใหม่ฮะ
เอาสว่างเฉย
ไป
เดี๋ยวสิทุกคนมากินมากินอาหารกันก่อน
มีแต่น้ำอัดลม
ไข่อ้วกวะ มีคนอ้วกแล้ว
เมาเมา
มันใช่เบียร์เหรอ
เอายังไม่หยุดยังไม่หยุด เอาเอาเอาสปินเอา
โอ้โห
โอ้โห
ใครวะ
จริงของ
ใครวะ
แต่แต่ละคนแม่งซุกมุกที่ไหว
คนนี้ เหลือหนึ่งดื่มเนี่ยดูที่มึงแดกมึงอ้วกไหม
ไอ้เหี้ยเช็คดูดิ
แอลกอฮอล์ไปวันนี้โอ้ยเหี้ยเลย
โอ้โห ไอ้กอล้างแผลสัตว์
ไหน
เอ้าเรียบร้อย
โอ้ยเหี้ยใครทำพะแนงแดกบนโต๊ะเนี่ย
อ้าว
อ้าว